อื่น แต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่ได้มารักแก แล้วคือกูต้องพูดจบไหมหรือว่ากูต้องรอมึงมา
เฮ้ยบัณฑิตเพิ่งจบใหม่วะเนี่ย
เออ
โอ้โหออร่าหล่อมากเลยบัณฑิตจบใหม่
จริงตัดผมสั้นด้วย
แต่ อย่านะครับอย่าขึ้นมานะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะแพ้ความหล่อผมนะครับ
โอ้ ย มาแล้ว
เอ้า
ครับ
เฮ้ยกรรมกร
ยอม เฮ้ยสวัสดีครับโอ้โหครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมเตรียม เป็นของขวัญให้บัณฑิตจบใหม่นะครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ยินดีด้วยนะครับพี่ชายยินดีด้วยนะครับผมก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็
ทางการจังเลย
ครับ เฮ้ยสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ยเพิ่งเสร็จงานให้ของมาเปิด QR code มา
ได้
ยอม
ที่จริงเนี่ยจะ
เอ้ยให้จริงก็ได้
ฮะ
กูไม่ติดนะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว
โอเคโอเค
ที่จริงเนี่ยจะมาวันที่3วันที่3คือวันรับจริงใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ติดงานก็เลยแบบว่ามารับวันนี้แทนเพราะว่าเมื่อเช้าโทรหา
อือฮึ ใช่
เราบอกว่าวันนี้มากับแฟนคลับอะไรเงี้ยก็เลยเขาเรียกอะไรเนื่องในโอกาสเป็นรับปริญญาเลยก็เลยมาแสดงความยินดีนะครับพี่ชายครับ
อ่า ครับ โอ้ยขอบคุณคุณโฟนมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับก็ อวยพรนะครับอวยพรนะครับ
อ่า
ขอโทษนะครับ อวยพรนะครับขอให้พี่ภูวินนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่อยากทำนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่พี่จบแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
จบปี4ใช่ไหม
ใช่
ด้วยเกียรตินิยมอันดับ1
สอง
เฮ้ยสอง เฮ้ยก็ผมรู้ว่าอุ้ยสองเลยเหรอ
ยังดีที่ได้ยังดีที่ได้
ก็เก่ง เก่งมากเลยนะ
เพราะถ้ามึงพูดหนึ่งแล้วกูไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ด้วยเกียรตินิยมอันดับ2คือรู้สึกว่าเก่งมากครับแล้วก็ ดีใจกับความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นนะครับนอกเหนือจากการ
ครับผม
นั่งเขาเรียกงานในวงการบันเทิงก็มีเรื่องนี้นะครับผมก็ขอให้มีเขาเรียกอะไรมีงานที่พี่อยากทำนะครับมีประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็น้องคนนี้นะครับจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่นะครับในทุกๆเรื่องเลยนะครับผมมีอะไรก็สามารถบอกน้องคนนี้ได้นะครับผม
ครับผม จี้ว่ะ
คือไม่ค่อยพูดอย่างนี้กันเท่าไหร่ครับก็
เออ
อยู่ในทุกๆความสำเร็จนะครับผมสู้ๆนะครับพี่ชาย เขิน
มึงต้องซึ้งเท่านี้แล้วนะ
ครับความจริงมีอะไรจะพูดเยอะเลยแต่ว่าไอโฟนพูดไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็เอาจริงยินดีด้วยครับยินดีด้วยก็รู้จักกันมาหลายปีมากก็วันนี้เห็นคนในชุดคุยโหหล่อมากก็ยินดีกับความสำเร็จเหมือนกันครับก็
ครับผม
จะอยู่ด้วยจนกว่าจะเราคือเราก็มีกันแค่นี้แหละ ใช่ก็ยินดีครับผมขอให้งานปังๆครับผมขอให้มีคนรักมากขึ้นกว่านี้อีกก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม
ครับ ครับผม ครับผม ก็คุณเหมือนกันผมรอไปงานคุณเหมือนกันนะ
ได้เลยครับได้เลย
เอ้ยรอเห็นคุณในชุดของคุณเหมือนกันนะ
ครับ ได้เลยครับ
เมื่อไหร่บอกแอบบอกเขาไปหน่อยของเราเมื่อไหร่ของเราเมื่อไหร่
ของผมครับวันที่23พฤศจิกาครับผม
อ่าเผื่อมาเจอกันเผื่อมาเจอกันได้ใช่
ได้ ได้ครับผม
ของผมวันที่
รอ
<laughs> ผมจบไปแล้วทุกคนรอ
เออ
จบพอปอนมึงอะ
จะบอกก่อน
เออ
จะบอกก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวสักพักก็จบ
เดี๋ยวสักพักก็จบเดี๋ยวตามไปนะครับพี่ชายครับผมก็
ใช่
ทำไงดีขอเสียงปรบมือให้ภูวินได้ไหมว่าเก่งมาก เก่งมากขอเสียงปรบมือให้ภูวินหน่อยได้ไหมครับผมก็มาแค่นี้แหละมาแสดงความยินดีครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เอาไว้อะ
ที่เราคุยกันเมื่อเช้า
อ๋อโอ้โหเมื่อกี้แอบเมาส์หลังเวทีนะ เมื่อกี้ก่อนขึ้นใช่ไหมภูวินบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีพิธีกรแบบโฟร์ท เฮ้ยกูจะพูดอะไรดีวะ ก็คือแบบโซโล่เดี่ยวแบบพูดคล่องเลยเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้เขาพูดคล่องเลยปะ
อือหือ
เออน่ารักไหม
ครับผมก็นี่อันนี้แหละ
เออน้องอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องผู้น้อง
แล้วนี่ก็แอบเมาส์อีก
ใช่ไหมน้องผู้
เออ แล้วนี่ก็แอบเมาส์อีกนะเมาส์ซ้อนเมาส์นะเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ข้างๆกับโฟร์ทภูวินพูดอะไรวะแบบนี้เขาจะพูดอะไรไอ้โฟร์ทบอกน่าจะพูดไปเรื่อยอ่ะพี่
ก็พูดไปเรื่อยจริงๆเราเป็นคนไทยไง
เออ
เรามี skill นี้ติดตัวอยู่แล้ว
ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าตัดผมสั้นนี่น่ารักนะเนี่ย
เฮ้ย
ตาโอ้ย คือแบบน่ารักไหม ทุกคนคือวันนั้นอ่ะผมนั่งรอตัดผมอยู่ใช่ไหมแล้วเขาโผล่มาแล้วเขาทำอย่างเงี้ยโฟร์ท แล้วเขาก็สั่นผมให้ดูเฮ้ยพี่โคตรเด็กเลยอ่ะ น่ารักน่ารักมากครับก็อยากตัดทรงนี้บ่อยๆนะชอบนะใช่ไหมมาหมี ผมก็ชอบเลยดีมากเลย ครับผม
ไม่คือตอนแรกเราคุยกันหลังเวทีก็แบบเฮ้ย
เออ
ช่วยมาพูดหน่อยช่วยมาพูดหน่อยว่าแบบช่วย
อ่า
มาเป็นเพื่อน run มันไม่ได้มีสคริปต์หรอกให้ run แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ช่วยมา run งานหน่อยอย่าเพิ่งไปเลย
เฮ้ยคน
อ่ะผมเป็นสรรเสริญคุณได้ไหม
สรรเสริญ
เดี๋ยวจะมาสรรเสริญคุณไงวันนี้เป็นวันที่ดีแล้วไง
อ่า
อ่า
อันนี้คือวันที่ผมเข้าเอาตอนนั้นผมไป outing วันแรกเลยทั้งค่ายยังไม่มีใครทักผมเลยภูวินคือคนแรกที่ทัก
อืม
เฮ้ยใช่
ผมเข้าค่าย
จะเล่าเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วภูวินไม่รู้ด้วยนะว่าผมรุ่นไหนหรืออะไรยังไงมันเดินเข้ามาแล้วสวัสดีครับผมภูวินนะครับ
จริงปะเนี่ย
จริงคุณเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้
กูจำไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบว่าเราคือตอนนั้นเพิ่งเข้าค่ายเราเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าภูวินตอนนั้นเขาก็โด่งดังอยู่พอตัวนะแต่ว่า
ใช่ใช่
เขายังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วก็แบบว่า
นั่นแหละ
เขาน่ารักครับผมก็เหมือนแล้วก็น้องๆในค่ายหลายคนก็เอาคุณเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับผม
อืม
เอาตบมือสิครับรออะไรครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ก็อยู่กับพี่ตังนั่นแหละ
ใช่เอา อ่า
ตอนนั้นอยู่ดี
ชุดโนบิตะ
ใช่อยู่ดีๆอยู่ดีๆภูวินก็เดินมาเราก็นอนอยู่ในห้องใช่ไหมกันแบบกันมันเป็นแก๊งตอนนั้นแก๊งแฟนผม
ใช่ไหม
นอนอยู่ในห้องแล้วไงต่อ
ไม่ใช่แล้วทีเขาก็เดินมาแบบเดินมาเอ้ยกูภูวินนะอายุตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ17มั้ง
16 17
เออ 16 17กูอายุ 17
18 18ไล่เลี่ยประมาณเนี้ย
เออใช่เขาบอกว่าเออทีนี้กูขออยู่เป็นเพื่อนได้ไหมคือตอนนั้นเขาบอกว่า <laughs> กูไม่มีเพื่อนกูขออยู่เป็นเพื่อน
ไม่คือจริงๆกูไม่มีเพื่อนจริงๆเพราะว่า
<laughs> แล้ว เออแล้วเราก็ไปตีกับแก๊งแล้วก็ไปตีกับภูวินเออใช่จำได้
อ่า
เพราะว่าคนที่อายุพอๆกับเราในค่ายอ่ะณตอนนั้นอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีมีอยู่แค่นี้
ใช่ไม่มีเลยไม่มีเลย
ใช่แล้วก่อนหน้านั้นที่กูอยู่มามันก็ไม่มีใครที่อายุพอๆกับกูเลยไง
โอ้ย โหพี่
กูไม่มีเพื่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วพี่
เนี่ยไม่มีเพื่อนเรามีแค่พวกมึงอะ
ตายตายตายอะไรวะเนี่ย โอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละครับก็มาแสดงความยินดีกับภูวินนะครับผมก็ยินดีด้วยครับผมเก่งมากครับทุกคนเก่งมากครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอ้าวอยู่ตรงกลางเลยมาดิด
แล้วไปเลยเหรอเพื่อน
เออ
แล้วหมีนี้คือถือไว้ใช่ไหมกอดไว้เนาะ
เอ้ยท่าอะไรอะ จิ้มแก้ม <laughs> เออจิ้มแก้มภูวินแล้วกันนะเออน่ารัก
อย่าอิจฉากันอย่าอิจฉากัน
หอมแก้มไหมหอมแก้มไหม ยอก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 
สร้างเรื่องนะ
เดี๋ยวป้อนถึงใช่ไหมเดี๋ยวป้อนถึง
เอาแล้ว ปอนหรือเจม
เดินหน้าเดินหน้าหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับยินดีด้วยจ้า
ยินดีด้วยครับเจอกันครับเจอกันครับ
สวัสดีครับยินดี ครับผมรองานคุณนะผมรองานคุณนะ
ครับผม ครับผม
แล้วรองานคุณด้วยนะ
อะ
ผมรองานคุณด้วยนะ
นานหน่อยแล้วกันนะพี่ชาย
กูรอได้ถ้ามึงยังไม่เลิกคบกูอะ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยเจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับผม เออ น่ารักกันจริงๆรู้เลยว่าเฮ้ย ใครโทรมาอ๋อ เปล่า <laughs> ข้างหลังโทรมา ก็บอกว่า เวลาเกินแล้ว <laughs> ก็ ครับผมก็จริงๆแล้วอยากให้มันนานกว่านี้แต่ว่าด้วย เวลาที่มี มันอาจจะได้เท่านี้เนาะก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยแล้วหมีตัวนี้ก็ อยู่ตรงนี้อะไรกัน ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนจริงๆนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนาะ อาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขให้เต็มที่กับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มากันนะครับขอเสียงมาดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ งั้น ก่อนที่เราจะไปกันขอถ่ายรูปกันได้ไหมจ๊ะ โอเค มา แกอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โหเพลงเพราะจังเลยใครแต่งวันนี้
ฉันรู้ ใช่ ฉันมันไม่ดีปล่อยความรักลอยหลุดไปแสนไกลที่เธอหวนคืนมา
ทุกคนมาถ่ายรูปวันหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับรักเหมือนกันนะครับผม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เนาะ โอเคเนาะทุกคน อ่ะคืนหมีก่อน เอามาหนึ่งสองสาม
เธอคนนี้ ที่รักฉันแบบนี้แม้ไม่มีเวลาให้เธอ
ขอบคุณครับขอเป็นวิดีโอนะ
และความ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วโบกกันนะเฮียนะเอาโอเคหนึ่งสองสาม
ใจ ฉันมัน
อ่ะขอเป็นอีกรอบขอเปิดแฟลชไฟฉายกันได้ไหมจ๊ะ
รักลอยหลุด
เอาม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 า
แสนไกลที่เธอหวนคืนมา
ให้เวลานิดนึงให้เวลานิดนึง
เสียใจวัน
โอเคขอบคุณมากนะเอาหนึ่งสองสาม
ให้เรา Happy Birthday วันเกิดเธอทุกปี แต่วันนี้ฉันทำได้แค่เพียง ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันข้างเธอจากนี้คอยดูแลเธอเหมือนเก่า
โหสวยจังเลย ก็
รักเธอเหมือนเก่าแต่จะยังเห็นอยู่ตรงนี้เสมอ
โหซึ้งเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มา เจอกันวันนี้เนาะก็
อวยพรวันเกิดเธอทุกปี
จบแล้วนะครับผมก็ได้เวลา ทำงานอยู่ในวงการแบบนี้แบบเต็มที่แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเจอกัน แล้วก็ คอยดูด้วยกันยาวๆนะครับผมก็
อะไรที่
ปีนี้ไม่เหลือโปรเจกต์แล้วที่จะได้ดูกันก็ฝากปีหน้าด้วยนะครับผมมี อีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะได้ดูกันนะครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์ลับอีกเยอะเลยอีกแล้วโปรเจกต์ลับอีกแล้ว แล้วก็มีโปรเจกต์ลับค้างคาตั้งแต่ของปีที่แล้วนู่นเลยที่ยังไม่ on สักทีนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเนาะ ขอเสียงครั้งสุดท้ายก่อนลากันได้ไหมเอา1 2 3เป็นไงบ้าง ครับผม วันนี้นะครับ พี่นายช่างบัณฑิตจบใหม่วิศวกรรม คณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับผมภูวินทร์ ตั้งสกีครับสวัสดีครับ